สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้จะมารีวิวสวนสาธารณะในเทศบาลนะครับ
ค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ก็จะเป็นทางเข้านะคะ ก็เราสามารถเข้าทางนี้ได้นะคะ
โอเคหันมา
มาได้ถ่ายเร็ว อันนี้นะคะก็จะเป็นการออกกำลังแขนนะคะ เครื่องเล่นนี้เล่นไม่ใช่เล่นอย่างนี้ค่ะ อย่างนี้คือผิดนะคะ อาจจะทำให้โดนหัวได้นะคะ
แล้วถ้าที่ถูกจะเป็นยังไง
วิธีถูกต้องก็ ทำอย่างนี้นะคะ อย่างนี้เลยนะคะ ทุกคนนี่นะคะ ต้องทำอย่างนี้เลย ค่ะอันนี้ค่ะก็จะเป็นสนามเปตองนะคะ ถ้าใครอยากเล่นนะคะ ก็สามารถนำลูกเปตองมาเล่นได้เลยนะคะ เนี่ยถ้ากูแบบตัดจะดี ค่ะในส่วนตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นเครื่องออกกำลังกายอีกที่หนึ่งนะคะ ก็สามารถมาเล่นได้เหมือนกันค่ะ ตรงนี้ก็ดีเหมือนกันค่ะ ช่วยลดน้ำหนักด้วยค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราจะไป ดูกันต่อเลยนะคะ ว่าที่นี่มีอะไรต่อนะคะ
และส่วนตรงนี้ก็จะเป็นสนามบาสนะครับ หรือว่าเขาอาจจะมาเล่นฟุตซอลกันก็ได้ครับ
ไปดูสนามแป้น
ตามมาเลยครับ และส่วนทางนู้นนะครับ จะเป็นสนาม ฟุตบอลแล้วก็ฟุตซอลนะครับ สามารถเล่นได้ทั้งสองสนามเลยนะครับ
และกีฬาอื่นนะคะ ก็สามารถมาเล่นได้เหมือนกันค่ะ เช่นพี่สองคนนี้นะคะเขาก็มาเล่นแบดมินตันกันนะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นแค่กีฬาที่เราแนะนำไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปถามพี่สองคนนี้ค่ะว่าเขาเล่นเป็นยังไงบ้าง สวัสดีค่ะพี่ เป็นไงบ้างคะเล่นแบดมินตัน สนุกมาก สนุกมาก แล้วอากาศร้อนนิดนึงนะคะ ตอนบ่ายใช่ไหมคะ
สำหรับวันนี้พวกเราขอจบการนำเสนอสวนสาธารณะเทศบาลตำบลชนแดนไว้เพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ขอบคุณเลย ลูกน้ำแป๊บนึง